ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับและ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับผม ทุกๆคนเลยครับ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดครูบาอาจารย์ที่รู้เรื่องของเหรียญมากกว่าผมก็ต้องขอกราบ ประทานโทษในคลิปนี้ไว้ก่อนเลยนะครับผมก็ต้องขอ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบไม่ชอบก็สามารถกดข้ามไปก่อนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ธนบัตร50 บาทรัชกาลที่9นะครับ รุ่นเก่านะครับผมพ.ศ.ธนบัตรที่มีราคาสูงนี่ไม่ใช่ธนบัตรปกตินะครับผมมันต้องมีผิดปกตินะครับถ้าเกิดว่าปกติก็ราคายังไม่สูงนะครับผม ด้านหลังก็เป็นพ.ศ. 2347 ถึง 2411 นะครับผม ธนบัตรที่มีราคา 6,000 ถึง 7,000 บาท ก็ถ้าเป็น UNC แบบไม่ได้ผ่านการใช้ก็ 6,000 ถึง 7,000 บาทก็ต้องแบบ ไม่ใช่อันนี้นะฮะอันนี้คือธนบัตรปกตินะครับ ธนบัตรปกติ50 บาทก็มีราคาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่ได้มีราคาแพงอะไรมากมายนะครับ ก็ผมไม่มีตัวอย่างนะครับผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ที่ราคาสูงถึง 6,000 บาทบ้าง 7,000 บาทนะบ้างนะมันมีราคาจริงนะฮะ ก็เป็นแบบนี้นะครับผม ด้านหน้าก็ต้องมีคำว่าตัวอย่างนะฮะ ที่มีราคาแพงนะครับผม ถ้าเกิดว่าแบบเป็นแบบธรรมดาเป็นแบบปกติก็อาจจะเล่นกันไม่ค่อยแพงอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผมก็ได้รับข้อมูลมาคร่าวๆนะครับผมส่วนอันนี้ก็เก็บไว้ได้นะฮะ เพราะว่ามันหายากแล้วนะครับผมมันก็หาไม่ได้แล้วนะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดข้อมูลคร่าวๆนะฮะผม ธนบัตร50 บาทนะครับผมของรัชกาลที่9นะครับ ที่มีราคาแพงด้านหน้าก็ต้องมีคำว่าตัวอย่างนะครับผม โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่า แบงค์ ที่มีราคาก็คือแบงค์ตัวอย่างนี้ด้านหน้าก็ต้องมีคำว่าตัวอย่างแล้วก็0กไก่000แล้วก็000นะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผ่านการใช้ก็ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับผมแล้วแต่จะซื้อจะขายกันมันอยู่ที่คนสองคนอีกครับราคาจะแพงหรือจะถูกนะฮะ ส่วนธนบัตรปกติก็อาจจะเล่นกันไม่ค่อยแพงมากนะฮะวันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับผม ส่วนปกตินี่ถามว่ามีราคาไม่มีนะครับแต่ว่าไม่ได้แรงนะฮะ ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ หากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็เราไปดูความสวยงามของธนบัตรกันต่อเลยนะฮะ ส่วนคลิปไหนที่ผมไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเพราะว่าผมทำคลิปประมาณ 2:00 นนะฮะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ถ้าเป็นธนบัตรปกติก็มีราคานะครับผมนักสะสมเขาประเมินกันอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทถึง200กว่าบาทนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น UNC ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าผ่านการใช้ก็ประมาณหลักสิบประมาณนั้นนะฮะ ส่วนไม่ได้ผ่านการใช้ก็ประมาณ100กว่าบาทถึง200กว่าบาทนะฮะประมาณนั้นนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับผมไม่ได้มาพูดในมุมของพ่อค้าแต่อย่างใดนะครับผม ก็ต้องแบบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ส่วนใครที่เป็นมือใหม่เหมือนผมก็เราก็จะศึกษาไปด้วยกันนะครับเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมก็คุณก็ไม่ได้รู้ผมก็ไม่ได้รู้เราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม ส่วนครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่รู้เรื่องของเหรียญหรือว่าธนบัตรก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะฮะ ส่วนคอมเมนต์ก็อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่า ผมก็พยายามตอบให้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมข้อมูลก็คร่าวๆนะครับผม ก็เป็น ด้านหน้าก็ต้องมีคำว่าตัวอย่างนะครับผมแล้วก็จะมี0กไก่แล้วก็000ก็จะมีแบบ000อะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่มีปกติก็เก็บไว้นะครับมันก็มีราคาเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจะแพงจะมากจะน้อยก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คร่าวๆนะครับ หากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับผม